คำว่าผู้หญิงถูกท้าทายเสมอในทุกยุคทุกสมัย ผู้หญิงสมบูรณ์แบบเมื่อ9 ทศวรรษที่แล้ว คือคำว่ากุลสตรี เป็นโจทย์ที่ยากมากนะคะสำหรับคุณพ่อของดิฉัน เพราะดิฉันเป็นเด็กซน จนคุณครูตั้งสมญานาม ให้ว่าสวาหะ แปลว่าแม่ของหนุมาน แต่ในฐานะหลานคนเดียวของพญานันยุทธกาศและบุตรีคนเดียวของนักการทูตที่พูดได้ถึง5 ภาษา คุณพ่อจึงตั้งใจอย่างยิ่งที่จะหล่อหลอมให้ดิฉันเป็นกุลสตรีที่เพียบพร้อม หากวิสัยทัศน์เปรียบเสมือนเมล็ดพันธุ์แห่งความฝันที่รอวันเติบโตและผลิดอกออกผล คุณพ่อดิฉันก็ได้ปลูกฝังเมล็ดพันธุ์แห่งความเป็นกุลสตรี ท่านหมายมั่นที่จะอบรมเลี้ยงดูดิฉันให้เติบโตเป็นผู้หญิง ที่เพียบพร้อมด้วยความรู้ความสามารถ และมีกิริยามารยาทที่งดงาม ก้าวแรกคือการส่งดิฉันไปเรียนที่โรงเรียนมาแตเดอี โรงเรียนหญิงล้วนที่จัดการเรียนการสอนเป็นภาษาอังกฤษโดยมาแม่ต่างชาติ ดิฉันเรียนทั้งภาษา วรรณกรรม คณิตศาสตร์ ประวัติศาสตร์ ดนตรี และศิลปะ ดิฉันได้รับการฝึกระเบียบวินัย และกิริยามารยาทอย่างเข้มงวด เพื่อความสง่างาม ดิฉันถูกห้ามไม่ให้ยกกระป๋องรดน้ำต้นไม้ เพราะนิ้วจะไม่สวย ห้ามดื่มชากาแฟ เพราะฟันจะเหลือง รวมถึงห้ามขี่จักรยาน เพราะอาจเกิดแผลเป็น การก้าวสู่ความเป็นกุลสตรี ต้องแลกมาด้วยน้ำตา เพราะช่วงเวลาวัยเด็กดิฉันได้แต่เพียงนั่งมองเพื่อนๆ ที่ได้เล่นงูกินหาง เล่นมอญซ่อนผ้าอย่างสบายใจ ในขณะที่ดิฉันต้องฝึกซ้อมเปียโนวันละกว่า 8 ชั่วโมง แต่ด้วยวิสัยทัศน์อันยิ่งใหญ่ คุณพ่อท่านได้ทำการตัดสินใจอันเจ็บปวด ด้วยการส่งดิฉันในวัยเพียง 15 ปี ข้ามน้ำข้ามทะเลไปศึกษาต่อ ที่โรงเรียนการเรือน เมืองผู้ดีประเทศอังกฤษ เพื่อได้รับการศึกษาและขัดเกลา เป็นสุภาพสตรีที่เพียบพร้อม ไปด้วยความรู้ ความสามารถ กิริยามารยาทที่สง่างามในระดับสากล วันนี้ ดิฉันได้มองย้อนกลับไป และเห็นว่าเมล็ดพันธุ์เม็ดนั้น ได้เบ่งบาน และงอกงามเป็นดิฉัน ในทุกวันนี้ เป็นสุมณี ที่ได้นำความรู้ความสามารถ มายังคุณประโยชน์ให้กับชาติบ้านเมือง ตลอดระยะเวลา 40 ปี ในฐานะ ภริยานักการทูต ดิฉันอยากจะให้ทุกท่าน อย่ากลัวที่จะฝัน อย่ากลัวที่จะกำหนดวิสัยทัศน์ที่ยิ่งใหญ่ เพราะวิสัยทัศน์วันนี้ จะกลายเป็นความจริงในวันหน้า และพลังแห่งวิชั่น จะนำพาให้เรา ก้าวข้ามขีดจำกัดได้อย่างคาดไม่ถึงเลยนะคะ ดิฉันสุมณี คุณะเกษม ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Suma Club ค่ะ